นี้เราจะมาสอนแต่งตัวเป็นผู้ชายกัน เรื่องปรับตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปสอนเอานะ และเราจะมาเริ่มสอนการแต่งตัวเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราขอเอาผมออกมาก่อนแล้วกันนะคะ เราขอเซตตัวก่อนนะคะ โอเคนะคะ เราก็เซตเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ตามเลยนะ เรื่องผมชายอ่ะ กดตรงนี้เลยนะ กดตรงผม จึ๊บ และพิมพ์ตามเลยนะคะ มันจะเป็นตัวอังกฤษ ซึ่งมันก็ซับซ้อนอยู่ พอสมควรเลยนะคะเว้นค่ะทุกคน เว้น โอเคเสร็จแล้วค่ะ และก็ให้เลือกสีผมได้ตามใจเลยนะคะ จึ๊บ ประมาณนี้ค่ะโอเคพอเราได้ผมแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามากดตรงแว่นนะคะ พิมพ์ตามเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้เครื่องแปลภาษานะคะ เราพิมพ์อังกฤษไม่เป็น พิมพ์เลยค่ะ ใครมีเครื่องเครื่องแปลก็พิมพ์ตามนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เลือกตามได้เลยค่ะ จะเอาอันไหนก็หยิบเลย โอเคประมาณนี้นะคะ และเราก็จะมาหาอันนี้กันนะคะ หาเอามาใส่เลยค่ะ ไม่แน่ก็ใส่แมสก็ได้นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะแมสเก็บพิมพ์แล้วก็จะเป็นแบบนี้เราว่าแมสน่าจะไม่อยู่ ไม่มีอยู่ในนี้เลยนะ ปึ๊บ แค่หน้ากากประมาณนี้ แค่นี้ค่ะ พิมพ์เหมือนเดิมเลย ลืมถ่ายให้ดู ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เดี๋ยวไปหาคนหากันเองเด้อเท่ไหมล่ะทุกคน มีคนมาจ้องเราเลย จึ๊บจึ๊บเท่ไหมคะคนแค่นี้แล้วกันนะคะ